หอยจูบมีแต่หน่วยงามๆตัวนี้ก้นแหลม มักหอยจูบหอยจูบรุ่นนี้ มีแต่หน่วยงามๆใหญ่ๆ แล้วก็พี่พร้อมไปงุมมาแต่ฝาย งุมมาแต่ฝายมาแต่น้องสาทหารแต่มาจากน้องสาทหารเนาะ นี่เบิงเบิงหน่วยเต็มเต็มมือนี้สิพา สวัสดีครับเพื่อนๆมือนี้ก็สิพาเพื่อนๆมา เบิงหมักหอยเนาะ มาต่อยก้นหมักหอยมือนี้สิพาต่อยก้นหมักหอย อ่านี่หมักหอยหมักหอยสำหรับหมักหอยเฮามื้อนี้ มีแต่หน่วย งามๆหน่วยเต็มเต็มหน่วยใหญ่ๆรุ่นนิ้วโป้มือรุ่นนิ้วโป้มือนี่จ้ะ เบิ่งหมักหอยเด้อ มื้อนี้เฮาสิอ้อมหมักหอยก็เลยสิมาต่อยก้นหมักหอยสิพามาต่อยก้นหมักหอย อันดับแรกได้หมักหอยมาเฮาก็ต้อง ล้างน้ำซะก่อน เอาหมักหอยมาแล้วก็ต้องมาการถูเขาสิเฮ็ดแบบนี้ก่อนสิคัด คัดให้ขี้ไคลมันออกหน่วยใดมันฟูเฮาก็ทิ่ม หน่วยใดมันฟูคือหน่วยมันบ่สมบูรณ์มันอาจสิเห่าหรืออาจสิตายแล้วก็ได้ เฮาก็ทิ่ม หน่วยใดมันฟูนี่ให้ทิ่มเลย นี่อยู่นี่ เฮาก็นำมาล้าง ล้างจักสองสามน้ำเพราะว่าแช่เรียบร้อยแล้ว ก็ถูถูถูก็เขาเอิ้นว่าคัดเถอะ บักหอยนี่ สิมีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งคือเสียงมันสิดังสะท้อนดี ถ้ายามมื้อเช้านี่โอ้เสียงมันดังขนาดใดกล้องยามมันสะท้อนน่ะ เสียงมันสิดัง เฮาก็ล้างอีกน้ำหนึ่งจังสิต่อยก้นมัน คัดแบบนี้ล่ะ คัดให้เศษขี้ไคลมันออกให้หอยมันสะอาดแต่ว่ายังบ่ทันแล้วเด้นี่ก็ต้องมาอีกเทื่อนึงล้างอีกบาดตอนต่อยก้นมันแล้วเอามาเบิ่งการต่อยก้นหมักหอยเนาะ สิพามาเบิ่งต่อยก้นหมักหอย เห็นบ่ล่ะ เห็นอยู่เนาะ ได้หมักหอยมาฮะก็เบิ่งหมักหอยก่อน ว่ามัน ก้นมันแหลมหรือมันปูเขาจะใส่แบบใด จะใส่มีดอิโต้มื้อนี้ บ่ได้ใส่ครีม เสียงต่อยก้นมักหอย มักหอยบางหน่วยนี่ก็สิต่อยก้นยากเด้ ตัวนี้มันก้นแหลมมันต่อยง่าย ถ้าก้นแหลมนี่สิต่อยง่ายนี่จ้ะ แบบนี้ ถ้าก้นปูปูนี่ต่อยยาก ถ้าอยากให้ง่ายใส่ครีม ใส่ครีมต่อยเอา มีการเล่งอย่างดีได้เล่งบดีถือมือเจ้าของเองก็เจ็บหย่อน ต่อยก้นมักหอย มักหอยนี่ต้องได้จูบได้มันจังได้อรรถรส บ่ควรจิ้มเวลาออม มันสิได้อรรถรสอย่างหนึ่งมันสิฟินในการกิน มักหอยในการกินออม มันก็สิต่อยก้นไปแบบนี้เรื่อยๆจนกว่าจะแล้ว นี่ นี่คือการต่อยก้นมักหอยเขาเอิ้นว่าต่อยก้นมักหอย หอยมันหน่วยใหญ่มันก็เลยต่อยง่าย ปากมันเต็มจุลูจุลี บางมองนี่หอยก็หน่วยหน่อยเด้ บ่คือกันได้แล้วแต่มองมันแล้วแต่สายพันธุ์อีกมักหอยนี่ บ่แม่นว่าสิคือกันได้มักหอย อันรุ่นนี้นี่หน่วยใหญ่แล้วก็ก้นแหลมพร้อมต่อยง่าย รุ่นนี้ต่อยง่ายเพราะว่าก้นมันแหลม แล้วก็หน่วยใหญ่พร้อม แต่ก็บ่ทันซ้ำมักหอยพันธุ์ อืม เราก็ต่อยไปเรื่อยๆระวังอย่าให้มันถืกมือ ถ้าถืกมือห่วย เลือดออกโลดเด้นี่ ต่อยก้นมักหอย สิออมกินแลง <laughs> มีการพายลมพร้อม <laughs> ยึงท้องเด้ กิน กินหมักม่วงหลาย ก็เลยพายลมเป็นเรื่องธรรมดา ต่อยกัน นี่เราก็สิต่อยไปเรื่อยๆอีกจักหน่อยก็แล้ว รอบนี้ก็แล้วแล้ว ขึ้นมาเทื่อเดียวเลย ถ้าหมกหอยก้นปูนี่สิต่อยยากถ้าแบบนี้ต่อยง่าย ถ้าเวลาซื้อก็ต้องหาก้นแหลมๆแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ก้นแหลมๆแบบนี้มันจังต่อยง่าย เวลาในการซื้อหมักหอย หมักหอยขมหมักหอยจูบนี่ ถ้ามีหมักหอยเชอรี่แบบนี้ก็ควรเอาทิ่มได้โลดเพราะว่ามัน มันกินยาก มันขี้หลาย หอยเชอรี่ อ่าพอเราต่อยหอยแล้วเนาะเราก็สิมาล้างน้ำอีกเทื่อนึงบัดนี้ ก็ล้างน้ำอีกเทื่อนึง ล้างน้ำ ล้างอีกสองน้ำคือเก่า ให้สะเก็ดที่เราต่อยออก มันออกเบิด มันเหี่ยก็นำเก็บเอาเสียดายของ หากก็เป็นการล้างน้ำสุดท้ายบัดนี้ อ่าเตรียมไปออมได้บัดนี้ อ่าก็เสร็จสิ้น ในการต่อยก้นหอยเนาะจ้า ไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ